สวัสดีค่ะ พบกับคิดดีชีวิตรุ่งพอดแคสต์ พอดแคสต์ดีๆ ที่นำเสนอเรื่องราวความคิดที่จะพาให้ชีวิตของคุณดีขึ้นในทุกๆด้านของชีวิต
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คิดดีชีวิตรุ่งพอดแคสต์นะครับพบกับผมมาร์ค กัมพลรัตนประทีปนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อมองเรื่องให้ตลกหกเก้าผมกำลังจะเขียนถึงมุมมองความคิดครับจากการมองเลขหกกับเลขเก้า คือถ้าจะบอกว่าเลขหกกับเลขเก้าเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกันเนี่ย คุณจะเชื่อไหมครับ บางคนก็บอกว่าใช่ใช่เลขหกกับเลขเก้ามันเป็นเรื่องเดียวกันบางคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่หกก็คือหก เก้าก็คือเก้าทั้งสองอย่างนะครับไม่มีใครผิดแล้วก็ไม่มีใครถูกครับ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคนนะครับว่าถ้ามองที่ลักษณะตัวเลขเป็นตัวเลขเดียวกัน แต่ถ้าเรามองที่วิธีการเขียนครับหรือว่าค่าของมันเนี่ยมันก็มีความต่างกันใช่ไหมครับค่าของหกมันน้อยกว่าค่าของเก้าอยู่แล้วนะครับหรือถึงแม้จะบอกว่าเหมือนกันที่ลักษณะของตัวเลขแต่ถ้าคนนึงอยู่ที่หัวอีกด้านนึงคนนึงอยู่ที่หางอีกด้านนึงมองออกมามันก็ต่างกัน ดังนั้นนะครับเรื่องที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรานะครับจึงมีความหมายต่างกัน ชีวิตของเรานะครับผมจะบอกว่าเราเป็นชีวิตที่อยู่ด้วยการตีความนะครับหรือการให้ค่านะครับเราอยู่ด้วยการตีความหมด บางคนมีเงินมาก ถ้าเราคิดว่าคนมีเงินมากเป็นสุขอาจจะมีคนสักคนบอกว่าเฮ้ยคนมีเงินมากก็ไม่ได้เป็นมีความสุขนะครับเท่ากับคนมีเงินน้อยก็ได้ หรือบางคนบอกว่าบางคนสุขก็เพราะมีเงินไม่มาก บางคนอาจจะบอกว่าคนนี้สวยแต่บางคนกลับบอกว่าคนเนี้ยไม่สวย บางคนฟังเรื่องนึงแล้วเศร้าโศกบางคนกลับบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องตลก ทุกอย่างอยู่ที่มุมมองนะครับแล้วก็การตีความหมายเหมือนมุมมองของเลขหกกับเลขเก้านั่นแหละครับ อย่างเรื่องเดียวกันนะครับเมื่อเวลาผ่านไปกลับมามองใหม่ความรู้สึกก็อาจจะไม่เหมือนเดิม ทุกอย่างอยู่ที่มุมมองของเราที่มีต่อเรื่องนั้นๆทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะดีหรือร้ายเราก็สร้างมันขึ้นมาเองทั้งสิ้นเราเป็นคนตีความมันขึ้นมาให้กับตัวเราทั้งสิ้น ย้ำว่าเราสร้างมันขึ้นมาเองเหมือนมุมมองของเลขหกกับเลขเก้านี่แหละครับ ถ้าคุณบอกว่าตอนนี้นะคุณกำลังแย่ๆมีแต่เรื่องร้ายๆ แต่ถ้ามีใครสักคนมาบอกคุณว่าเฮ้ยคุณน่ะโชคดีแล้ว คุณจะเชื่อไหมครับ ถ้าเชื่อแล้วจะมองเรื่องร้ายให้เป็นเรื่องเล็ก ทำให้หนักเป็นเบาทุเราเป็นหายได้อย่างไรก็อยู่ที่มุมมองของทุกๆคนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมอยากจะบอกให้ทุกคนนะครับลองฝึกอุปนิสัยนะครับในการคิดบวกในสถานการณ์ลบถึงแม้ว่าเราอาจจะมีเสียงเล็กๆหรือใหญ่ๆในใจแย้งว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงวะตอนนี้ก็จะแย่อยู่แล้วจะให้มาคิดบวกอยู่นั่นแหละ ผมก็ยังขอยืนยันตามเดิมนะครับว่าได้ครับคุณทำได้ ก็เหมือนมุมมองของเลขหกกับเลขเก้านั่นแหละครับ ถ้าคุณสามารถมองเลขหกเลขเก้ามีความหมายเหมือนกันได้ หรือทำให้มันแตกต่างกันได้ หรือทำให้มันให้ค่าแตกต่างกันได้ คุณก็สามารถที่จะตีความหมายทุกๆเรื่องที่เข้ามาในชีวิต เปลี่ยนจากแย่ เปลี่ยนจากร้ายให้กลายเป็นดีได้เช่นเดียวกันนะครับ จงเริ่มฝึกนะครับ การมองหาข้อดีในสถานการณ์ที่เลวร้ายให้เจออยู่เสมอ โดยเริ่มจากมุมมองความคิดเล็กๆ อย่างเช่น เลขหกกับเลขเก้าที่ผมยกตัวอย่างมานี่แหละครับ มันคือสิ่งสมมุตินะครับ ในการมองกลับหัวมองกลับหางอย่างง่ายที่สุดแล้ว ในโลกนี้ มีกฎของขั้วตรงกันข้ามอยู่นะครับ ในร้ายมีดี ในดำมีขาว ในบวกมีลบ ในสูงมีต่ำ เรื่องโศกก็ยังเป็นเรื่องตลกได้ ในหกก็ยังมีเก้า เราสามารถเปลี่ยนชีวิตของเราทุกคนได้นะครับ ด้วยมุมมองของตัวพวกคุณเองทุกๆคนนะครับ พบกับคิดดีชีวิตรุ่งได้ใหม่นะครับ ใน episode ถัดไปนะครับ สำหรับใน episode นี้ขอขอบคุณที่รับฟังนะครับ และหวังว่าคงจะได้แง่คิดนะครับ เอาไปใช้ในการที่จะเปลี่ยนทุกๆเรื่องของชีวิตนะครับ ทุกๆเรื่องที่เข้ามาในเรา เราเป็นผู้ตีความหมายมันทั้งสิ้น จะให้ค่าดีให้ค่าร้ายก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ